สวัสดีครับ จากช่อง WutChaiRealLife นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปการนำเที่ยวนะครับ เที่ยวทะเลของภาคตะวันออกที่จังหวัดระยองที่เกาะเสม็ดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือบ้านเพนะครับ เพื่อ ขึ้นเรือ ข้ามฟากจากท่าเรือบ้านเพไปที่เกาะเสม็ดนะครับ เรือกำลังออกเดินทางแล้วนะครับ จากท่าเรือบ้านเพติดตามชมกันได้เลยนะครับ อัตราค่าเรือใหญ่นะครับ ผู้โดยสารคนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ไปกลับนะครับ ส่วนสปีดโบ๊ทก็คนละสามร้อยไปกลับนะครับ ส่วนไปถึงที่ท่าเรือของเกาะเสม็ดนะครับ ก็ถ้าคนต่างชาติเสียค่าเข้าขึ้นเกาะนี่สองร้อยบาทนะครับ ส่วนคนไทยห้าสิบบาทนะครับยกเว้นผู้สูงอายุนะครับหกสิบปีขึ้นไปขึ้นเกาะฟรี ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับ มาดูบรรยากาศ การล่องเรือ ในทะเลโดยรอบนะครับนี่กลุ่มที่พวกเรา ไปเที่ยวกันนะครับ มาดูนะฮะบรรยากาศของการเดินทางจากท่าเรือไปถึงเกาะนะครับ ทะเลสวยน้ำทะเลใสไปเกาะเสม็ดกันนะครับ เสียงลมพัดค่อนข้างแรงนะครับ แต่คลื่นสงบนะครับคลื่นไม่สูงนะครับ นั่งเรือสบายไม่โคลงเคลงนะครับวันนี้ ตอนนี้เรือพวกเรากำลังแล่นออกจาก ท่าเรือ บ้านเพนะครับ มุ่งหน้าไปสู่ เกาะเสม็ดนะครับ ส่วนนี้ก็มองออกไปก็จะเห็นชายฝั่งนะครับ ที่ท่าเรือบ้านเพนะครับ ก็มองไปก็จะเห็นตึกสูงๆแล้วก็มีแหลมน่าจะเป็นแหลมหญ้านะครับ ด้านหน้านู้นนะครับ แหลมที่ยื่นออกมาที่ท่านเห็นนั้นนะครับ น่าจะเป็นแหลมหญ้านะครับ ที่มองไกลๆออกไปที่เป็นนี่น่าจะเป็นโรงแรมระยองรีสอร์ทนะครับ นี่คือเรือเร็วเรือสปีดโบ๊ทนะครับ แล้วนี่ก็คือเรือน้อยๆค่อยๆแล่นไปในกลางทะเลนะครับ และนี่ก็คือเรือลำใหญ่ เรือข้ามฟากจากท่าบ้านเพไปเกาะเสม็ดนะครับ เรือสปีดโบ๊ทกำลังแล่นอย่างเร็วไปด่วนจีเลยนะครับ เกาะด้านหน้าที่ท่านเห็นก็คือเกาะเสม็ดนะครับ ดูบรรยากาศวันนี้คลื่นลมไม่แรงนะครับแล่นเรือได้สบายนะครับกับการเดินทางและดูบรรยากาศบนเรือนะครับกลุ่มนักท่องเที่ยวและพวกเราได้นั่งเรือลำนี้นะครับเพื่อเอาไปเที่ยวเกาะเสม็ดกันนะครับความสนุกและน่าประทับใจนะครับ ของการเดินทางในครั้งนี้นะครับ ดูเรือลำนี้สิครับเป็นลำเล็กๆนะครับแต่แล่นเร็วมากเลยนะครับดูสิฮะเร็วมากเลยนะครับ น้ำทะเลใสๆดูทะเลสวยๆรอบบนเกาะเสม็ดนะครับ
คิวนึกออกปะแต่มันคิว อาจจะอาจจะแรกยังสินะเออฉันฉันฉันบ่ฉันเข้าใจ อันที่มันมาหับเฮาเนี่ยเออว่ามันเป็นคิวคิวใครคิวใคร
พวกเรามองเห็นท่าเรืออย่างชัดนะฮะกำลังใกล้ที่จะถึง ท่าเรือของ เกาะเสม็ดแล้วนะครับส่วนเรือที่ท่านเห็นนั้นก็คือเรือที่แล่นออกมาจากท่าเกาะเสม็ดนะครับมุ่งหน้าไปทาง ท่าเรือบ้านเพนะครับกำลังแล่นออกไปนะครับ ตอนนี้เรือพวกเราได้แล่นมาถึงท่าเรือเกาะเสม็ดแล้วนะครับกำลังเทียบท่าเพื่อจะขึ้นเกาะแล้วก็ขนสัมภาระขึ้นไปตรงสะพานของท่าเรือเพื่อจะเดินทางต่อไปนะครับ หลังจากเรือเทียบท่าเสร็จเราก็ลงแล้วก็เอาสัมภาระขึ้นนะครับที่ท่าเรือนะครับเพื่อจะเดินทางต่อ ไปที่เกาะเสม็ดนะครับ พวกเราได้สัมภาระเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเดินไปขึ้นรถสองแถวต่อเพื่อเข้าไปที่พักนะครับตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะครับที่ Silver Silver Sand Resort นะครับรีสอร์ทแห่งนี้ตั้งอยู่กับติดชายหาดทะเลบนเกาะเสม็ดแห่งนี้นะครับราคาที่พักรีสอร์ทนี้ต่อคืน สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนค่าเหมารถสองแถวจากท่าเรือ เกาะเสม็ดมาถึงโรงแรมที่พักรีสอร์ทนี้ก็อาคารละสองร้อยบาทนะครับ มาดูบรรยากาศโดยรอบของรีสอร์ทนี้นะครับ ที่นี่คือ Silver Sand Resort นะครับ ตรงนี้คือซุ้มด้านหน้าโรงแรมนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับก็คือ เป็น ทะเลนะครับชายหาดนะครับ ส่วนด้านขวามือก็เป็นทางเข้าไปห้องพักนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง เดิน อยู่ด้านหน้า ตรงซุ้มนะครับแล้วก็จะเดินเข้าไปทางด้านใน เข้าไปที่ห้องพักนะครับ อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมกำลังเดินไปนะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นช็อปมินิมาร์ทนะครับ เป็นที่ซื้อของสะดวกสบายนะครับของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับแล้วก็รอบๆก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์ที่ลูกค้าเช่านะครับจอดเรียงรายอยู่หน้ารีสอร์ทนะครับไปไหน เดินทางสะดวกโดยรถมอเตอร์ไซค์ที่เช่านะครับส่วนมากพวก ลูกค้านักท่องเที่ยวที่เป็นพวกฝรั่งนิยมเช่ามอเตอร์ไซค์ วิ่งไปดูวิวทิวทัศน์ในรอบเกาะเสม็ดแห่งนี้นะครับ ผมกำลังเดินเข้าไปนะครับตอนนี้ ก็จะเป็นหลังๆนะครับรีสอร์ทนะครับ ก็จะมีเป็นหลังๆก็ยังนอกนั้นก็ยังมีอาคารสูง สองสาม ชั้นนะครับก็มีนะครับที่พัก ตอนนี้ผมได้เดิน มาถึงห้องพักแล้วนะครับ เราได้ห้องพัก ห้องที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นอาคารเป็นหลังนะครับ หลังนี้นะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นบันไดแล้วก็จะ เข้าไปดูภายในห้องพักนะครับว่าเขามีอะไรให้บ้างนะครับ ได้ห้องพักที่ number สิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้เรากำลังไขประตูเข้าไปนะครับประตูเป็นประตูที่ต้องใช้กุญแจไขเข้าไปนะครับข้างในนี้ก็จะภายในห้องประกอบไปด้วยเตียงใหญ่แบบ king size นะครับแล้วก็มีทีวีมีกาต้มน้ำร้อนนะครับเห็นไหมฮะเตียงขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วเข้าไปข้างในก็จะมีตู้เย็นนี้เล็กๆแล้วก็มีตู้นิรภัยแล้วก็มีตู้เก็บเสื้อผ้านะครับข้างในห้องน้ำก็จะแยก ส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับก็มีซิงค์น้ำนะครับแล้วก็ อาจจะมี น้ำอุ่นนะครับให้แล้วก็มีพวกยาสระผมเตรียมไว้ให้แล้วก็มีที่เป่าผมด้วยนะครับ ในห้องพักแห่งนี้ดูกว้างขวางไม่อึดอัดนะครับพอผมได้เข้ามาดูภายในห้องพักแล้วนะครับ ผมก็จะไปเดินที่ชายหาดนะครับด้านหน้าของโรงแรม Silver Sand Resort แห่งนี้นะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงซุ้มด้านหน้าของรีสอร์ทแล้วก็ ถ่ายรูปภาพเป็นที่ระลึกนะครับของพวกเรากลุ่มพวกเราที่ได้มาเที่ยวที่เกาะเสม็ดแห่งนี้นะครับและที่ด้านหน้าชายหาดก็ยังมีกระเช้าให้ถ่ายรูปสวยๆนะครับกับริมทะเลริมชายหาดด้านหน้าโรงแรมด้วยนะครับดูสิฮะสวยมากเลยนะครับ หลังจากนั้นพวกเราก็ได้ลงเดินบนริมหาดนะครับเรือด้านหน้าที่เห็นเป็นเรือสปีดโบ๊ทนะครับเป็นเรือ นำผู้โดยสารออกจากท่าบ้านเพนะครับแล้วก็เข้ามาที่ตรงหาด ซีเวอร์แซนนี้นะครับ ออกจากนั้นประมาณ สิบโมงนะครับเช้านะครับแล้วก็จะกลับอยู่ประมาณแบบสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับเป็นเรือนำผู้โดยสารไปกลับวันเดียวนะครับ มาเช้าแล้วก็กลับเย็นนะครับไม่ได้ค้างที่บนเกาะเสม็ดแห่งนี้นะครับมีบริการให้ทุกวันนะครับตอนนี้เราได้เดินบนชายหาดแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกับ เรือสปีดโบ๊ทแห่งนี้นะครับ เป็นที่ประทับใจหาดทรายสวยมากเลยนะครับเม็ดทราย ละเอียดนะครับเดินนุ่มมากเลยนะครับขาวสะอาดนะครับแล้วก็มีเกาะแก่งมีหินสวยๆนะครับตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะครับแสงอาทิตย์เหลืองอร่ามเลยนะครับแล้วก็มาถ่ายรูปกับ นางเงือกน้อยนะครับอุ้มลูกในอุทรนะครับสวยงามมากหินนี่แปลกตามากเลยนะครับท้องฟ้าตอนนี้เห็นดวงพระจันทร์สีขาวๆอยู่ข้างบนเลยนะครับทรายสะอาดขาวหินสวยนะครับตัวนี้ลักษณะคล้ายเหมือนหมากำลังนอนใต้ทรายนะครับ
ทรายเม็ดขาวละเอียด บนเกาะเสม็ด จับแล้ว ไม่ติดมือ ละเอียดจริงๆดูสิฮะ ดูสิฮะเนี่ย เนี่ยแทบจะไม่ติดมือเลย
เกล็ดเม็ดทรายบนชายหาดนี่ละเอียดมากเลยนะครับดูสิฮะเป็นฝอยๆนะครับ เดินบนทรายนี่นิ่มมากเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงกลางวันแดดจ้าๆนะครับจะจะมองเห็นเม็ดทรายสีสะท้อนออกมาแวววับสวยงามมากเลยนะครับบนชายหาดแห่งนี้ ส่วนก้อนหินที่อยู่บนหาดนะครับ แปลกตานะครับ ก็เป็นที่ ที่นิยมของนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเก็บ เอารูปสวยๆเซลฟี่สวยๆ กับก้อนหินเหล่านี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มาดูลักษณะทางกายภาพของก้อนหินที่เกิดจาก คลื่นน้ำทะเล เวลาน้ำขึ้นน้ำลงมาเซาะนะครับ ก็จะมีลักษณะรูป หินต่างๆที่โดนน้ำทะเลเซาะออกไปเป็น ทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ บนชายหาดแห่งนี้นะครับ เรือลำนี้จอดอยู่นิ่งสนิทนะครับ รอผู้โดยสารที่จะขึ้นไปเที่ยวดูปะการังดูเกาะนะครับ ใกล้ๆกับเกาะเสม็ดแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านมาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ และดูวิวทิวทัศน์สวยๆนะครับ หวังว่าท่านคงได้รับความเพลิดเพลินในการแนะนำการเที่ยวในครั้งนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง WutChaiRealLife ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ